พาทุกคนมาเบิ่งหมากลิ้นจี่จ้ะทุกคนจ้ะ ต้นส่ำนี้ล่ะจ้ะ แต่เพิ่นมีลูกแล้วจ้ะทุกคนจ้ะ เริ่มแดงแล้วเด้อจ้าทุกคน ลิ้นจี่เด้อจ้า ปลูกเองแล้วก็ภูมิใจเองจ้ะ เที่ยวเบิ่งแต่ต้นเก่าพาทุกคนมาเบิ่ง ต้นส่ำนี้จ้ะทุกคน แต่ยอดนี่เพิ่นร่วง เหลือยอดเดียว ยอดเดียวพาทุกคนมาเบิ่ง นี่จ้ะ พอมีอยู่จ้ะ ติดอยู่นะคะ นี่จ้ะยอดเพิ่นเนี่ย อยู่ยอดเพิ่นก็มีจ้ะทุกคน มีอยู่นะ มีลูกอยู่นะคะ นี่จ้ะ สองลูกนี่เริ่มแดงแล้วทุกคน นี่จ้ะ มีลูกอยู่จ้ะ นี่ค่ะทุกคน ภูมิใจมาก นี่ฝั่งหนึ่งจ้ะทุกคน นี่จ้ะ นี่จ้ะ อันนี้คืออะโวคาโดด้วยจ้ะนี่ ต้นอะโวคาโดนี่จ้ะ อะโวคาโดค่ะทุกคน งามงามนี่ก็ได้ ลำต้นอวบ วกมาเรื่องลิ้นจี่อีกจ้ะ กำลังงาม ถัดไปนั่นคือต้นผักเมกเนาะ มะม่วงบ่ได้เบิ่งดอกปีนี้ เหลือลูกเดียว ติดลูกเดียวทุกคน มะม่วงป่านะ ติดลูกเดียวค่ะ นี่จ้ะ ลิ้นจี่ป่า โอ้ตายตาย เซ่ มีลูกอยู่จ้ะ อวดลิ้นจี่ค่ะ อวดหมากลิ้นจี่จ้ะทุกคน นี่จ้ะ ติดอยู่นะ ติดอยู่นะทุกคน มันต้นน้อยจ้ะทุกคนจ้ะ ต้นเล็กๆ แต่พอมีลูกอยู่ ยามใดสิมีหมากให้อวดนี่ต้นนี้ก็ได้อะโวคาโดนี่ ปลูกหลายสายพันธุ์ทุกคน ลูกยาวลูกสั้นลูกป้อม ป้าปลูก นี่ลำต้นของเพิ่น อะโวคาโดต้นนี้สวยๆ นี่ติดกันกับ ต้นลิ้นจี่นี่จ้ะ ปลูกติดกัน ติดกันติดกันนี่แหละค่ะ อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละจ้ะ